มาค่ะ วันนี้เรามาดูต่อในข้อสอบข้อที่ 17 นะคะ ว่าเขาถามอะไรกันเนาะ มาดูกันค่ะ ข้อที่ 17 เขาพูดถึงอะไรนะคะ นี่คือตัวอย่างข้อที่ 17 ของข้อสอบสสวทนะคะ เขาบอกว่าในการกด ปั๊มแอลกอฮอล์ขวดหนึ่งนะคะ ต้องใช้แรงในการกดแต่ละครั้งเนี่ยเฉลี่ย 10 นิวตัน โดยที่หัวปั๊มจะเคลื่อนที่ลงจากเดิมได้ระยะสูงสุดคือ 3 เซนติเมตรค่ะ เวลาเขาปั๊มขวดแอลกอฮอล์เนาะมันก็จะมีปั๊มแล้วก็มีหัวมันแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าตรงหัวปั๊มเนี่ยกดลงมาแบบนี้นะคะ กดลงมาได้3เซนติเมตรนะคะ จะได้3เซนติเมตรแรงนี้ต้อง10 นิวตัน เห็นไหมคะทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมโดยการสร้างอุปกรณ์หัวปั๊มแอลกอฮอล์เนี่ยโดยการเหยียบเด็กๆเคยเจอไหม แบบที่มันเหยียบแบบนี้ค่ะพอเหยียบปุ๊บ ไอตัวก้านเนี้ย เห็นไหมมันจะถูกดึงลงมาค่ะเหยียบปุ๊บก็จะถูกกดลงมา กดลงมาไอตัวก้านนี้ก็จะ กดหัวปั๊มนี่ค่ะ พอกดหัวปั๊มแอลกอฮอล์ก็จะ ออกมาได้เห็นไหมคะทีนี้ค่ะ เขาก็ทำการเหยียบค่ะแต่ทีนี้ในการเหยียบเนี่ยนะคะ ตรงแป้นเหยียบมันมีความยาวต่างกันค่ะเห็นไหมคะแบบ A ความยาวแป้นเหยียบเท่านี้ค่ะ แบบ B ความยาวแป้นเหยียบยาวมากเลยค่ะ ส่วนแบบ C ความยาวแป้นเหยียบสั้นมากค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีอยู่3แบบนะคะทุกแบบ สปริงสูง2เซนเท่ากันหมด ระยะห่างจากสปริงก็10เซนเท่ากัน นะคะแต่ที่ต่างกันคือความยาวของที่เหยียบต่างกันนะคะเขาบอกว่า เมื่อเขาทดลองใช้แล้วนะคะเขาพบว่าแป้นเหยียบแบบ A เนี่ยกดจนสุดเลยนะคะกดเหยียบลงมาจนสุดเลยค่ะ มันจะกดหัวปั๊มได้3เซนติเมตรพอดี นะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าถ้าใช้แรงเหยียบแป้นแบบ B นะคะ จะออกแรงน้อยกว่าแป้นแบบ A ฉะนั้นแสดงว่าแบบ B เนี่ย นะคะ แบบ B เนี่ยจะออกแรงน้อยกว่าค่ะ แบบ B ออกแรง น้อย แสดงว่าแบบ A เมื่อกี้ ออกแรง มากกว่า แบบ A เมื่อกี้ออกแรง มากกว่าแบบ B เพราะในข้อนี้เขาบอกว่า แบบ B ออกแรงน้อยกว่าแบบ A นะคะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าปริมาณแอลกอฮอล์ที่ได้จะขึ้นกับระยะหัวปั๊มที่มันเคลื่อนลง อันนี้คือสิ่งที่เขาได้ฉะนั้นหนูดูในข้อแรกค่ะ ในอันแรกที่เขาบอกเหยียบแป้น A จนสุดแล้วอ่ะกดหัวปั๊มได้3เซนพอดี บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่านะคะ ตอนที่เขาเหยียบเนี่ยจากปลายสุดเนี่ย ลงมา จากปลายสุดที่ผูกเชือกอยู่อะค่ะ ลงมาเนี่ย มันสูง3เซนติเมตรค่ะ มันเลยกดลงมาได้3เซนติเมตรพอดี เห็นไหม แต่2เซนติเมตรนั่นคือบอกสปริงนะ ทีนี้ข้อนี้โจทย์ถามอะไร เรามาดูค่ะ จากรูปโจทย์ถามว่า ถ้าเหยียบแป้นจนสุด ถ้าเราเหยียบแป้นเนี่ยจนสุดจนมิดเลย และอุปกรณ์ต้องไม่ชำรุดด้วยนะ ข้อใดไม่ถูกต้อง นะคะเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ตัว แป้น A เนี่ยเมื่อเหยียบจนสุดมันจะได้3เซนพอดี แสดงว่า จากปลายเชือกตรงนี้นะคะ ลงมาถึง ฐานข้างล่าง นะคะ ลงมาถึงฐานข้างล่างเนี่ย มันจะสูง3เซนติเมตรพอดีค่ะ แป้น A มันเลยกดลงมาได้3เซนพอดี เห็นไหมคะทีนี้แป้น B แป้น B ทำไมมันถึงใช้แรงน้อยกว่า เพราะมันไม่ต้องเหยียบมิดก็ได้ค่ะ หนูเห็นความสูงของมันไหม ความสูงเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับของแบบ A นะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ความสูงถ้าเราเปรียบเทียบกับของแบบ A นะคะ หนูจะเห็นเลยว่ามันสูงกว่าเห็นไหม มันสูงกว่าค่ะ ประมาณ5เซนแล้วกันเนาะ ส่วน แบบ C ค่ะ แบบ C เนี่ยปลายเชือกอยู่ตรงนี้เลย นะคะแบบ C ปลายเชือกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แสดงว่าแบบ C เนี่ยเขาสูงจาก ปลายของเขาเนี่ยที่ติดอยู่กับเชือกสูงขึ้นมาแค่2เซนติเมตร เพราะความสูงเขาเท่ากับสปริงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าข้อแรกค่ะ ทุกครั้งที่เหยียบแป้น A และแป้น B จะได้ปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากัน ก็คือออกแรง 10 นิวตัน เนาะ ออกแรง 10 นิวตันกดได้มากที่สุด 3 เซนค่ะ ส่วนแป้น B ออกแรง 10 นิวตัน ก็กดได้มากที่สุด แค่ 3 เซนเหมือนกัน เพราะเขาบอกแล้วว่าโจทย์ข้อนี้ออกแรง 10 นิวตัน ฉะนั้นข้อนี้ถูกค่ะ A กับ B เนี่ยถ้าออกแรง 10 นิวตันเหมือนกัน เขาจะได้ ปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากันพอดี เห็นไหมคะเหยียบลงมาเขาก็จะเหยียบลงมาได้แค่3เซนคือมากที่สุดแล้วถึงแม้ว่า แท่นเหยียบของเขาจะสูงถึง5เซนก็ตามแต่ตรงหัวปั๊มของเขาอ่ะมากที่สุดเขาได้แค่3เซน นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าต้องใช้แรงเหยียบแป้นแบบ C มากที่สุดเพื่อให้แป้นเริ่มเคลื่อนที่ นะคะ ใช้แบบ C มากที่สุดใช่ไหมก็หนูดูเมื่อกี้เราบอกว่าแบบ B เนี่ยมันออกแรงน้อยใช่ไหม แบบ B เนี่ยออกแรงน้อย แบบ A เนี่ยต้องออกแรงมากกว่า ทำไมมันถึงต้องออกแรงมากกว่าก็ดูความยาวของมันเห็นไหมคะ ยิ่งยาวยิ่งออกแรงน้อยค่ะพอสั้นลงจะออกแรงมากขึ้นแสดงว่าแบบ C ก็ต้องออกแรงเป็นยังไง แบบ C ก็ต้องออกแรง มากที่สุดค่ะ เห็นไหมคะแบบ C ก็จะออกแรงมากที่สุดค่ะฉะนั้นข้อ2เขาบอกว่าต้องใช้แรงเหยียบแป้นแบบ C เนี่ยมากที่สุดแป้นถึงจะเริ่มเคลื่อนที่ก็ถูกค่ะ เห็นไหมคะแต่โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะ ต่อไปดูข้อ3ค่ะ ข้อ3เขาบอกว่า ถ้าเหยียบแป้นตรงตำแหน่งสปริงของทั้ง3แบบเลยเหยียบตรงตำแหน่งสปริงจะได้ปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากัน เหยียบด้วยแรง10นิวตัน กดลงมาได้มากที่สุดคือ3เซนเนาะจากที่โจทย์บอกนะคะ ถึงแม้ว่านี่จะสูง5เซนกดลงมาได้มากสุดแรง10นิวตันกดลงมาได้แค่3เซนเท่านั้นค่ะสองอันนี้ได้ปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากันแล้วนะ ต่อไปค่ะออกแรง10นิวตันเหมือนกัน กดลงตรงนี้ค่ะ แรง10นิวตันจริงๆมันควรจะกดลงมาได้3เซนแต่ของข้อ C เนี่ยหนูเห็นไหม มันกดลงมาได้แค่2เซนเท่านั้นค่ะเพราะว่าด้ามที่เหยียบมันสั้น กดลงมามันก็กดลงมาได้แค่2เซนค่ะ ฉะนั้นข้อ C เนี่ยจะได้ปริมาณแอลกอฮอล์น้อยกว่าอันอื่น เห็นไหมเพราะตอนที่เราเหยียบลงมาเหยียบมันลงมาปุ๊บใช่ไหมคะมันลงมาได้แค่2เซนอ่ะมันกดอีหัวปั๊มข้างบนอ่ะมาได้แค่2เซนเอง จริงๆแรง10นิวตันมันควรจะกดได้3เซนแต่ข้างล่างมันเหยียบไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้น ข้อ3นี่เลยไม่ถูกนะคะต่อไปลองดูข้อ4สิ ข้อ4เขาบอกว่าเพื่อให้ได้ปริมาณแอลกอฮอล์ที่เท่ากันจะต้องเหยียบแป้น C ต้องเหยียบแป้น C จำนวนครั้งมากกว่า A กับ B ใช่ไหม ถ้าต้องการได้ปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากันก็เมื่อกี้ใช่ไหมคะออกแรง10นิวตัน ที่ แบบ A แบบ A ก็จะได้ปริมาณสารมาสมมุติ3ลูกบาศก์เซนติเมตร3ลูกบาศก์มิลลิลิตร ใช่ไหมคะเพราะว่าเขากดลงมาได้3เซนก็ได้3ลูกบาศก์มิลลิลิตรนะคะ ส่วนแบบที่2กดครั้งหนึ่งก็สามารถได้3ลูกบาศก์มิลลิลิตรได้เหมือนกันเพราะว่าเขากดลงมาได้3เซนก็ปั๊มออกมาได้3ลูกบาศก์ นี่ก็กดลงได้3เซนเหมือนกันก็ได้3ลูกบาศก์แต่ทีนี้อันนี้ถึงกดจมมิดแล้วยังไงก็ตาม นะคะเขาก็จะได้มาแค่2มิลลิลิตรใช่ไหมคะเพราะเวลาเขาเหยียบอ่ะเขาเหยียบลงมาได้มากที่สุดแค่2เซนค่ะความสูงเขามีแค่2เซนฉะนั้นเขาก็จะได้แค่2มิลลิลิตรค่ะข้อ4เขาบอกว่า ถ้าจะต้องการปริมาณแอลกอฮอล์ที่เท่ากันเนี่ยจะต้องเหยียบแป้น C จำนวนครั้งที่มากกว่า A และ B ก็แป้น C เนี้ยถ้าหนูอยากได้3มิลลิลิตรเหมือนกัน หนูต้องเหยียบแป้น C อีก1ครั้งด้วยแรงอีกครึ่งหนึ่งฉะนั้นหนูต้องเหยียบ2ครั้ง หนูถึงจะได้3มิลลิลิตรเท่ากับของ A และของ B ฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกค่ะ นะคะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะเขาถามถึงข้อที่ไม่ถูกต้องมันเลยอยู่ที่ข้อ3โอเคไหมคะ